เอาล่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมอีกแล้ว Saturncr four ในคลิปนี้ผมจะมาส่อง fan art ของผมรอบที่สองเพราะผมเบื่อ วงเล็บ อย่าถามผมทำไมผมไม่ลงคลิปสักที ผมไม่ได้ขี้เกียจแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์คุณ เอาเป็นว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูอันแรกกันเลยที่ผมจะมาส่อง โอ้ว้าวนั่นมันสมัยที่ลูน่าผมเพิ่งออกมาใหม่ๆนี่เอง เดี๋ยวนะนั่นแอดมินผมจริงเหรอทำไมแอดมินผมแปลกไป นั่นมันไคเซอร์เอ่ออย่างที่ว่าแหละนี่คือแอดมินผมเอง มั้ง <laughs> ผมไม่คิดอะไรมากหรอกกับการที่ตัวผมมานั่งอยู่แบบนี้ แต่ทำไมมันมี boyfriend กับ girlfriend มาจากไหน ผมไม่รู้จักตัวละครนี้ ผมขอโทษ ทาราเล่หรือทาราล่าบรบรปาตาปิม ผมว่าซีนนี้มันแปลกๆนะ คุ้นๆเหมือนจาก Blue Lock ยังไงไม่รู้ดิ ผมว่าผมชอบ background นะ แต่ทำไมมันต้องเป็นตัวละครที่สลับเพศของผมด้วยวะ ผมชอบตุ๊กตาตรงนั้นจังน่ารักดี ว้าวงาน paper จากคุณนี้เหรอ มือมือผมเป็นอะไรวะนะแกไม่มีทางก้าวข้ามฉันได้หรอก อิโตชิริน Bicycle Kick ว้าวแก๊งสามหน่อลืมถึงตัวผมด้วย โคตรเท่เลยอันนี้ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนเดิมว่ามาจากไหน ฉากใน Blue Lock ที่ผมจำไม่ได้ เอาแล้วครับในที่สุดก็มาถึงตรงจบของคลิปแล้วนะครับ เอ่อ ในไหนช่องเราก็จะถึง สองพัน sub อยู่แล้ว ช่วยกดหน่อยแล้วกันนะ ช่วยกดทีจะถึง สองพัน ละ เออ ใช่แล้ว สองพันห้าร้อย ผมมี คิว แอนด์ เอ ซีซั่นสองนะ เออนับเป็นซีซั่นยังไงเหรอ ไอซีซั่นแรกผมทำเป็น หนึ่ง สอง สาม ใช่ไหมอันนี้ สี่ ห้า หก ไง เออเคยใช่ และแน่นอนว่าเรามีเซิร์ฟ Discord ตามไปด้วยฮะ ซึ่งใครจะเข้าก็ได้แล้วแต่ แต่ผมบังคับเข้าเว้ย เข้ามาแล้วกด Subscribe ด้วย